สวัสดีครับพบกับพวกเราเที่ยวได้ไรนะครับ
สวัสดีครับ
ว่าง ได้มาแล้วนะครับ เพราะว่าโหหายไป 3-4 เดือนแล้วพี่เนาะ
มั้งประมาณใช่เพราะว่า
เพราะว่าติดล็อกดาวน์นู่นนี่นั่น วันนี้เรามาที่ไหนพี่
เราอยู่ที่หาดแหลมเกตปากน้ำปราณนะครับก็คือวันนี้มาที่ปราณบุรีนั่นเองที่เรา
ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อเช้าเราโพสในเพจแล้วว่าเราจะไปมาเก็บตกปราณกัน
ใช่ทำไมถึงเลือกมาปานพี่
มึง
ฮะผมเหรอ
ก็คือมันเงียบคือด้วยความเนี่ยเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วมันก็ยังเงียบอยู่แล้วก็
<laughs> ใช่ใช่
คือวิวดีแล้วมันก็มีที่แล้วก็มีกิจกรรมที่เราอยากทำอยู่
ใช่แล้วก็คือถ้าจะหาความแบบสงบพักผ่อนจริงๆนะต้องปราณบุรีเท่านั้นครับ
เข้ามาบุรีใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นหัวหินนะมันก็จะเป็นตลาดแบบว่าคนเยอะๆวุ่นวายวุ่นวายหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็คือเราก็คุยกันแล้วก็จองที่พักเมื่อวานแล้ววันนี้ก็มาเลย
ใช่หาดแหลมเกตนี่มันเป็นไงพี่ มีอะไรบ้าง
ก็คือถ้าคนเคยมาปานเนี่ยคือถ้าหัวหินเราเคยคุยแล้วว่ามันไม่มีถนนเลียบหาดแต่ถ้าเป็นปราณบุรีเนี่ยมันเป็นถนนเลียบหาดอย่างเงี้ย
ยาวเลย
ยาวเป็น10 กิโลเลยซึ่งถ้าคนที่ชอบแบบขี่รถตอนเย็นริมหาดเงี้ยอันนี้ก็โอเคแล้วก็แหลมเกตเนี่ยมันเป็นจุดชมวิวหนึ่งเป็น
อืม
checkpoint หนึ่งของหาดยาวๆเนี้ยซึ่งมันก็จะมีเป็นหลายๆจุดหลายๆจุดเหมือนกันซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูกันว่ามันมียังไงบ้าง
อ่า อ่า ไปเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะพากันไปดูครับไปกันเลย
ทริปนี้เราเริ่มต้นจากมหาชัยนะครับ มาตามถนนเพชรเกษม ขี่เข้ามาเส้นบายพาสตรงยาวๆครับ หลังจากมาบรรจบกับถนนหลัก เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ปากน้ำปราณ ครั้งนี้เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ รวมพักตามปั๊มนิดๆหน่อยๆ ก็มาถึงปราณบุรีแล้วครับ
วัดอะไรวะ วัดอะไรวะ ศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนี่ไปเราจะไปตามตำนานจระเข้กันนะครับ
จระเข้พี่จะดูอีกเหรอ
เขาบอกว่าที่ปานเนี่ยมีตำนานเลยเราจะไปตามตำนานวันนี้กันแล้วเขาบอกวัดเนี้ยมันแบบเหมือนอยู่เป็นมุมแหลมบนเขา
อ่า
สวยสวยมาก ไป
จากแหลมเกตเราย้อนออกมาทางเดิมครับ หลังจากนั้นข้ามสะพานมาตั้งต้นที่แยกเขาเจ้าแม่ ตรงเข้ามาไม่ถึง 5 นาที จะเจอทางเข้าศาลเป็นเนินทางขึ้น สามารถขึ้นได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ครับ ขึ้นมาก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย
ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง
เจ้าแม่ทับทิมทอง
นั่นเองนะ
ดูวิวก่อนดูวิว
ให้ดูเลยครับโคตรสวยนะครับ คือวิวข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นวิวแม่น้ำปราณบุรีแล้วก็ทางที่เรามาเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นผ่านไร่สับปะรด
ใช่ใช่
เหมือนตอนที่ไปราชบุรีเลย
คือบอกเลยว่ามาที่เนี่ยปานเนี่ยคือมันได้ครบแบบทุกแทบทุกอารมณ์อ่ะคือชายหาดก็มีเมื่อกี้เราไปหาดมาแล้วแล้วเนี่ย
อ่า
เราขึ้นมาก็จะได้เป็นวิวบนภูเขาแบบเนี้ยแล้วก็เป็นโค้งน้ำแบบเนี้ยซึ่ง สำหรับคนที่ชอบมาแล้วได้หลายอารมณ์อ่ะเออใช่ปราณบุรี
ธรรมชาติ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่ตามผมมา มันจะเป็นทะเล
มันจะเป็นเหมือนหมู่บ้านชาวประมงอ่ะก็คือเป็นชาวประมงที่เขาจะออกไปอ่าวละไปหาอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนสุดเลยตอนแรกคิดว่ารถอะขึ้นมาจอดไม่ได้แต่เราก็ขึ้นมาจอดจนได้
ก็คือขี่ขึ้นมาจอดได้เลยรถยนต์ก็ขึ้นมาได้
ใช่แต่ว่าทางจะชันนิดหนึ่งเนาะ
ใช่
แล้วจระเข้นี้มีไว้ทำไมพี่
เขาบอกว่าที่ปานเนี่ยมันมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องจระเข้อยู่
อ่า
ซึ่ง สังเกตที่จะมีที่นี่มีเป็นรูปปั้นจระเข้ที่หันออกปากอ่าวแล้วก็ให้มองหาธงมันจะมีธงชาติกับธงจระเข้ที่มันอยู่คู่กันซึ่งมันเป็นเรื่องตำนานของปานเดี๋ยวเราเล่าไปเดินไปดูดีกว่าเพราะงั้นก็จะเหมือนทุกคลิปนะเวลาเราไปที่ไหนก็ต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่ก็ไปไหว้ข้างในกันก่อน
อ่า อ่า ไป เลขหกแล้วมองอย่างนี้คือเลขหกใช่ไหม
ใช่ใช่เลขหก
<laughs> เย็นกว่าเมื่อกี้เยอะ
ไอ้เชี่ยนี้สวยมากอ่ะเป็นเหมือนทุ่ง
ทุ่งอะไร
ไม่รู้
มุมฝั่งเนี้ยก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง
แต่ล่มๆหน่อยก็จะเป็นวิวภูเขากับวิวเป็นทุ่งสีเขียวๆใช่ไหม
ใช่แล้ว ไกลๆก็คือทะเล
เป็นทะเลเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่เราบอกเมื่อกี้
คือเรียกว่าครบนะมาที่เนี่ยเนาะ
คนที่ดูคลิปเราบ่อยๆอ่ะถ้าดูจบก็จะรู้ว่าตอนท้ายที่เราสรุปคลิปกันเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่ในสรุปหมดเลยทั้งแบบวิธีการมาข้อควรระวังอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ
เผื่อจะแบบเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ
เราก็ลงมาตรงเลี้ยวข้างล่างของ
ที่เป็นรูปปั้นจระเข้เนี่ย
ใช่ครับ เป็นไงบ้าง
ก็คืออันนี้ที่อ่านมานะเขาบอกว่าตำนานเรื่องเกี่ยวกับจระเข้ปานเนี่ยคือแบบสมัยก่อนนู่นที่แบบเขาจะมี เล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งที่แบบหวงเงินหวงทองอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็พอเหมือนตายไปอ่ะแต่แบบก็ยังแบบหวงสมบัติอยู่ก็เลยเหมือนแบบกลายเป็นจระเข้เพื่อมาแบบเฝ้าสมบัติแทนอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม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 
ประมาณนึงนะแล้วก็ เพราะงั้นเครื่องรางของขลังถ้าเกิด search ดีๆแบบพวกเครื่องรางของขลังเอยหรืออะไรเอยของปราณบุรีก็จะเกี่ยวเป็นรูปจระเข้ทั้งหมดเลย นั่นก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงมีจระเข้
อืม อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวที่เราไปมันจะมีทางอ่ะคือเหมือนว่าเราลงไปได้อีก แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปตรงไหนไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันเนาะ
เอาจริงมากตัวใหญ่มากอะเนี่ย ยาวมากเลย
พูดใหม่
มีปลาในนี้เนี่ย
เฮ้ย GoPro พี่ดำน้ำได้เนี่ยลอง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ใช่มันดำได้มึงจะ
แต่ต้องใส่เกาะต้องใส่เคสก่อน
โค้งน้ำนี่สวยจริง
อืม
อ้าวไม่ได้ไปนู่น <laughs> กลับมานู่น
หลังจากที่เราสักการะศาลเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วครับ เราลงมายังศาลเล็กๆด้านล่างก่อนกลับ และขี่วนไปยังตลาดปราณก่อนจะเลาะเข้าไปยังถนนเลียบหาดเหมือนเดิม พอแดดร่มลมตกก็จะเริ่มมีร้านอาหารมาตั้งขายเป็นแนวยาว รอต้อนรับให้เราได้ไปลิ้มรสชาติและเสพบรรยากาศชายทะเลกันครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ริมหาดแล้วกัน
เหมือนเป็น ริมหาดตอนคืนใช่คือเป็นถนนคนเดิน
ใช่
ซึ่งตอนแรกอ่ะเราจริงๆปราณบุรีมันมีถนนคนเดินอยู่ที่เป็นอยู่ที่
ริมทางรถไฟ
อ๋ออยู่สถานีรถไฟแต่คือ
แล้วเราลองขี่ไปดูแล้วซึ่ง
มันไม่มีแล้วอ่ะเหมือนมันถูกยกเลิกไปแล้วแล้วก็กลายมาเป็นที่นี่แทนนะครับมาอยู่ริมหาดแทน
ใช่ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่คือคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นใครที่จะมาถนนคนเดินปราณเนี่ยก็คือมันย้ายมาอยู่ริมหาดเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่คือริมหาดจะมีทุกอย่างเลยแล้วก็มีคนนั่งมีคนเหมือนอารมณ์เหมือนบางแสนอ่ะเออ
ใช่ อ๋อใช่มีหมูกระทะมีเนี่ยมีคนมาเปิดหมวกอะไรเงี้ย
อืม
แต่เดี๋ยวถ้าไปเดินดูคร่าวๆกันแล้วกันว่ามีอะไรกินบ้าง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับไป ทีครับตรงถนนคนเดินเนี่ยก็จะมีร้านขายของกินเยอะแยะทุกอย่าง
คือถามว่าอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรง สามแยกที่จะออกมาตรงที่มันเป็นไอเนี่ย อนุสาวรีย์ปากน้ำปราณพอดีเลย
ใช่แล้ว ตรงเนี้ยผมว่าเดิมอ่ะคือเคยเป็นเหมือนลานสเก็ตนะ
คือเมื่อก่อนเลยเอาเมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนที่ผมเคยมาสมัยที่มันยังไม่เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่มีอะไรเลยแต่เนี้ยเหมือนเขาพยายามสร้างให้มันเป็นแบบเป็นจุดแลนด์มาร์คขึ้นมา
ใช่
เพื่อให้เนี่ยตอนกลางคืนเราก็จะมาอยู่มาเดินอย่างเงี้ยได้
ใช่ แต่ว่าเขามีป้ายบอกนะอาจจะอ่านให้ดู
เนี่ยห้ามเล่นสเก็ตบอร์ดห้าม จักรยาน
แต่ว่ามันมี <coughs> แบบเนี้ยก็เลยแบบ ตกลงมันเป็นที่นั่งเล่นหรือว่าเป็น เอาไว้สำหรับสเก็ตบอร์ดก็เลยไม่แน่ใจ
ดูถ่ายไปด้วย แต่ทีเนี้ยนอกจากที่จะเป็นของที่เราแบบว่าซื้อกินซื้อมานั่งกินกลับบ้านแล้วเนี่ยมันมีหมูกระทะด้วยนะ ก็คือเขาก็ปูเสื่อให้เลยเป็นหมูกระทะเป็นจิ้มจุ่มอะไรเงี้ยเราก็สามารถนั่งจิ้มริมหาดได้เลย
ใช่ เหมือนบางแสนสอง
แต่คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่ ปากน้ำปราณตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นชายหาดคือมัน เล่นน้ำไม่ได้ตรงๆลงไปก็คือ
อืม ก็ลง
<laughs> คือหายไปเลย
จำเออหายไปทั้งตัวเลยนะครับ
คิดว่าน่าจะหายไปเลย ตรงที่มันพอจะเล่นน้ำได้มีทรายอ่ะมันต้องเลยไปอีกเลยที่พักเราไปเป็นแถว หาดเขากะโหลกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเก็บภาพมาให้อีกทีหนึ่งวันนี้เพราะวันนี้มืดแล้ว
ไม่มันมีอีกที่หนึ่งด้วยพี่ตรง พี่จำตรงศาลเสด็จเตี่ยได้ไหมที่มันจะมีชายหาดอยู่
ใช่ใช่
ตรงนั้นก็เล่นน้ำได้
งั้นก็คือต้องไปเสด็จเตี่ยที่คลิปก่อนที่เราลงไปแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ดูนะครับ
อันนี้นี่แบบเหมือนแบบที่เขาทำให้เป็นอะไรวะเป็นวุ้นๆอ่ะใช่ไหม
อ่าใช่เหมือนตอนแบบตอนที่เรากินกันเด็กๆอ่ะ
เออค่อนข้าง เฟี้ยวทีเดียว นี่มีร้านกุ้งเต้นเป็นแบบยังว่ายอยู่เลยนะ
อืม
นี่คือยังอยู่ในตู้ปลาอยู่เลย
ยังดิ้นอยู่เลยใช่ไหม
คือจะกินก็ช้อนมาคือถ้าจะสดกว่านี้ก็คือเราต้องลงไปกินน้ำแล้ว ก็คือมีทุกอย่างนะเบเกอรี่ปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ยครัวซองก็มีพวกอาหารที่มันฮิตๆนะตอนเนี้ย
ข้าวข้าวตามสั่งข้าวไข่เจียวเนี่ยเดี๋ยวแพนให้ดู
อืม
ข้าวไข่เจียว เดี๋ยวเราเดินกลับไปแล้วก็เราหาซื้ออะไรกินก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับเนาะ
ใช่ใช่
สรุปมาไกลถึงปราณบุรีเพื่อได้ข้าวกะเพราหมูสับ <laughs> ไม่มีอะไรขาย
มันจะไม่มีมึงไม่กินเอง
ครับผมตอนนี้เราก็
มาอยู่ที่
ริม
หาด ริมหาดแหลมเกตเมื่อเช้าแหละที่เราถ่ายเปิดกันนะครับ
ใช่ คือเรามานั่งพักกันแบบคือวันนี้เราไปกันทั้งวันจริงๆที่แบบ
เหนื่อยมากจริงเหนื่อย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 
ร่างแทบแหลก
มาวันนี้ได้อะไรบ้างเอาที่แรกที่ไปก่อนก็คือ
ศาล
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมทอง
ที่มีจระเข้ข้างบนนะครับก็คือ
ก็คือที่นั่นเนี่ยมันจะได้ครบทุกอย่างนะครับทั้งวิวภูเขาวิวไร่วิวทะเล
อยู่ภูเขา ใช่ใช่
มันค่อนข้างสวยแล้วก็วิวแม่น้ำด้วยอืม
ใช่เพราะเราจริงๆตอนพอขี่ลงเขามานิดนึงอ่ะเราเจอเป็นไอ้นี่ด้วยท่าเรือที่แบบมีเรือขาวๆจอดเยอะๆเหมือนอยู่เมืองนอกอ่ะแต่ว่ามันเป็นที่ของเอกชนเราเข้าไปไม่ได้ซึ่งเสียดายมากตรงนั้นมุมนั้นสวยมาก
อืม อืม น่าจะเป็นอู่ต่อเรือหรืออะไรประมาณนั้นนะอืม
ใช่ใช่ แล้วก็พองั้นก็คือถ้ามาปราณบุรีเนี่ย มันมีข้างล่าง เขาเรียกอะไรข้างล่างศาลเจ้าแม่ก่อนที่จะขึ้นก็จะมีเป็นเหมือนศูนย์ป่าชายเลนอีกคือมันเยอะมากปราณบุรีคือมาได้ครบทุกอารมณ์
อืม ใช่ คือตอนแรกเราคิดว่าปราณบุรีเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรเยอะ
บอกก่อนเพราะว่าที่เที่ยวรอบๆปราณบุรีเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นอุทยานซึ่งมันก็จะทำเปิดทำการในเวลาราชการ
ใช่
คือที่เราขึ้นไปศาลเจ้าแม่เนี่ยมัน 3:30 แหละ ซึ่งที่เที่ยวรอบๆเนี่ยมันปิด 4 โมง
ใช่แล้วก็ไปไม่ทัน เราก็เลยวันนี้เราก็ได้ไปแค่น่าจะที่เดียว
ก็เลยไปที่เดียวแต่ก็คุ้มนะคือไปที่เดียวคือคุ้มแหละถ่ายรูปสวยงาม
อืม มันได้ครบทุกวิวอะที่นั่นอะพูดจริงๆนะครับแล้วก็ตอนอัดแล้วก็ตอนมีตอนหัวค่ำนิดนึงเราก็ไป
ใช่ เราก็กลับมาเดินเดินถนนคนเดินอ๋อใช่ถนนคนเดินเนี่ยบอกก่อนเวลาเราถ้ามาปราณบุรีแล้ว
ตลาด ถนนคนเดิน
search Google ว่าถนนคนเดินเนี่ยมันจะปักหมุดไปที่สถานีรถไฟ
ใช่มันจะอยู่ใกล้กับกำลังกับสถานีรถไฟแต่
หรือเวลาเปิดรีวิวมันก็จะไปอยู่ที่นั่น
ใช่แต่ว่าความจริงแล้วพอเราไปถึงเนี่ยมันไม่มีแล้วมันมีแค่แบบร้านสองร้านพี่นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาน่าจะย้ายมาที่ตรงริมหาดกันหมดละ
มันไม่มีแล้วใช่ มาริมหาดกันหมดแล้วใช่
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาตลาดคนเดินหรือถนนคนเดินอะไรเงี้ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีก็ต้องมาที่ริมหาด
ไปหัวหินแทน
<laughs> ใช่
ถ้าถนนคนเดินก็คือจะมี โต้รุ่งหัวหินกับชิคาด้าชิคาด้าก็เปิดแล้วที่หัวหิน
ครับแต่
ก็จะไปทางนั้น
ถ้าเป็นปราณบุรีก็เลียบหาด
มี แค่เลียบหาดแค่นั้นที่เดียว
อย่างเดียว นะครับ วันนี้เรียกว่าไปครบทุกอย่างส่วนพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันบ้างพี่
พรุ่งนี้เราก็จะไปลุยกันให้เต็มที่นะครับเพราะ
เราสตาร์ทกันที่นี่แล้ว
เราสตาร์ทที่นี่แล้วเราไม่ต้องเดินทางแล้วเพราะงั้นพรุ่งนี้ก็จะไปเก็บอย่างที่อยากเก็บให้หมดก็ ติดตามในคลิปต่อไปแล้วกัน
ใช่แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ยังติดตามพวกเราอยู่
อ๋อใช่เพราะคือขนาดไม่ได้ลงคลิปมาแบบ3 เดือนได้มั้งแต่คือทุกอาทิตย์ก็ยังมีคนตามเพิ่มขึ้นคนสองคนคนสองคนอย่างเงี้ย
ใช่ คือเราอยากจะไปแต่ว่ามันคืออย่างว่าครับมันติดนู่นติดนี่ติดทุกอย่างแล้วก็ว่างไม่ตรงกันอีกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบอ่ะว่างตรงกันแล้วก็ต้องมาให้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์
ใช่ใช่ พยายามแล้ว
Facebook Fanpage เที่ยวได้ไหลครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้ไปที่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ